มื้อนี้วันวาเลนไทน์ทีมงานหนุ่มสาวเลาะอีหลีมีหยังสิเว้าน้อ
เขาซอยเจ้าอ้ายซอยจุ๊
วันธรรมดาหายใจออกเป็นไอ แต่วันวาเลนไทน์หายใจออกเป็นเธอ
เซลดอกไม้ตามกระแสหรือเซลฮักแท้จากอ้าย
ข้าศึกบุกเป็นประโยคบอกเล่า แต่ข้ารักเจ้าเป็นประโยคบอกเอง
ถึงอายสิเป็นนักมวยแต่ข้อยอายบ่เคยนวดน้ำมันเด้อ
ให้ดอกกุหลาบมันเฉาให้ผักกระเดาไปกินกับป่น
วาเลนไทน์นี้ไม่มีใครรับเจ้าของหัวใจอยู่นะคะ
ไม่มีคำคมแต่อยากกินขนมวันวาเลนไทน์ค่ะ
เบิดแล้วบ่นี่เบิดแล้วบ่
เย้